สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราต้องตั้งคำถามก็คือ เราจะต้องวิพากษ์ศัตรูภายในของอิสลามด้วยกันก่อน ปัญหาในซีเรียปัญหาในอียิปต์จะไม่เกิดขึ้นลุกลามจนเป็นความขัดแย้งที่เขาเรียกว่า sectarian ชีอะห์ฆ่าซุนนีซุนนีฆ่าชีอะห์แบบวันนี้ถ้าศัตรูภายในของอิสลามไม่เล่นงานกันเอง ตะวันตกไม่มีศักยภาพที่จะเข้ามาทำอะไรครับ ท่านก็เห็นตัวอย่างแล้วว่า โอบามาก็ละล้าละลังไม่กล้าที่จะทำสงครามอะไรกับซีเรีย แต่ปัญหาคือวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดมากว่าคนที่กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะฆ่ามุสลิมคือมุสลิมด้วยกันครับ ขณะที่โอบามาประกาศว่าจะไม่ทำสงครามจะไม่โจมตีจะชะลอจะหาเส้นทางทางการทูตทุกเส้นทางเพื่อจะแก้ปัญหา แต่ประเทศมุสลิมกลับสนับสนุนให้ฆ่ามุสลิมด้วยกันเช้าเย็นเช้าเย็น อันนี้คือโศกนาฏกรรมของโลกมุสลิมและโศกนาฏกรรมเหล่านั้นมันก็สะท้อนกลับมาที่สังคมมุสลิมไทยที่เราเกิดสภาวะที่ต้องเซ็นเซอร์ตัวเองทันที